อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆในเฟซทั้งหลายนะครับเนาะ มื้อนี้ก็เขียเขมราฐกสิมา อ่า เว้าเรื่องของคนที่ ด่าและคนที่ถูกด่าเนาะครับเนาะ ไอ้ซุ่มหมู่สูคือด่าคักสิด่าพ่อใหญ่ประยุทธ์ครับ ด่าเลาให้หยัง ฮะไปด่าเลาให้หยัง มึงสิบ้ากันหรอบ่ฮะ โอ้มึงเอาชีวิตมึงให้รอดเถอะวะ เออ เขาเฮ็ดหยังให้ซุ่มหมู่เจ้าฮะ เจ้าก็หากินซอยชีวิตเจ้าของเองนำตัวสิไปเพิ่งที่เพิ่นบ่ โรคภัยไข้เจ็บมัน มันบ่เข้าไผออกไผดอกครับ แต่ว่าหมู่เจ้านี่เฮ็ด ผิด กฎมนุษย์อยากสิด่าก็ด่าอยากสิไปแช่งก็แช่งมัน เพิ่นน่ะเป็นนายกเลยครับอ่ะผู้นำประเทศเด้เจ้าไปด่าน่ะจะเห็นบ่ เดี๋ยวข้อยสิเอาลวดนี่ไปเย็บ ปากหมู่เจ้าให้เขาเจอกันนะคนที่ด่าๆน่ะ โอ้เดี๋ยวจะเทปไปแปะ ปากไว้เลย บ่ให้บ่ให้หันใจเลยนะ มันบ่แม่นแนวสิไปด่าเพิ่นปานนั้นก็เว้าเหตุผลบอกเพิ่นนั่นนี่นั่นแต่เพิ่นบ่เฮ็ดตามก็ค่อย มีเหตุผลให้เพิ่นน่ะ ไปด่าโอ้โหเสียหายเบิดประเทศชาติเลยตาย เพิ่นเฮ็ดหยังบ่ดี อ้อพ่อใหญ่ประยุทธ์เงินก็ได้ใช้ของเพิ่นน่ะ ตั้งแต่หมื่นห้ามาไล่มาที่เจ้ามาได้ได้หยังแหน่ซุมที่ เพิ่นซอยได้อะ ถึงบ่แม่นเงินเพิ่นนะ เงินที่กู้มาจากไสก็อย่าเพิ่นล่ะ หนี้เฮาก็ใช้นำกันสิมาด่าเพิ่นอยู่ <laughs> หมู่เจ้านี่ ผิดมนุษย์แล้วอ่า แค่ได้สิเว้าความดีๆเพิ่นออยเอาคือเฮามีลูกมีเต้าเฮาก็ออกออยเอาตัวเว้าโอเอาตัวเว้าฮ้ายเพิ่นจั่งสิ เครียดเพิ่นจั่งสิเฮ็ดใส่เฮาตัว เฮ็ดหยังบ่ดีเราเฮ็ดหยังบ่ดีข้อยว่าเราเฮ็ดดีเบิดเด้อหั่น อดทนคัก อดทนมาสองปีแล้ว เขาด่าก็ยังเสืออยู่ <laughs> ข้อยสิเอาลวดเย็บกระดาษนี่ไปเย็บปากซุ่มด่านะครับนะ ระวังไว้อย่าให้เขาเจอนะ เจออยู่ไส จัดการอยู่หม้องนั้นล่ะ บ่ว่าสิเป็นไผก็แล้วแต่ล่ะ ดาราดังๆบ่ นักการเมืองบ่นักการเมืองบ่โผล่หัวตอนนี้ไปหลบอยู่ไสบ่ฮู้ ย้านตายครับย้านโควิด แล้วพอพวก มีเงินมีทองหลายๆคือบ่ออกมาแหน่ ออกมาซื้อของแจกชาวบ้านเนี่ยเพิ่นลำบากอ่ะ แรงงานไทยนะอยู่อยู่ได้ประเทศไทยก็อยู่ได้ ด้วยแรงงานไทย เพิ่นบ่มีเงินเฮาก็จ้างเพิ่นเพิ่นก็มารับจ้างเฮาก็ได้ผลประโยชน์จากเพิ่น คือเสยเตเว้ยแต่พวกเจ้าสัวทั้งหลายออกมา ย่างแจกเงินบ่ได้บ่ โอ้ย่านแห้งบ่โควิดน่ะมันสิไล่กัดคือหมาวอบ่ อย่าได้ให้เขาเห็นนะ ซุ่มธิดาเนี่ยเขาจะเย็บ ปากเลย พ่อใหญ่ประยุทธ์แล้วก็ สมควรให้เขาด่าครับผมบ่ฮักแล้วก็บ่ซังแต่ว่า เรื่องดีแล้วก็ดีเรื่องบ่ดี ไปด่าเรามั่วๆโอ้โห รับบ่ได้เพราะว่าผมเป็นคนอีสานเหมือนกัน เราเป็นคนโคราชมั้งอ่า ผมก็เลยว่าอย่ามาด่าคนอีสานเหมือนกัน แต่ให้อยู่เด้เนี่ยอย่าให้เขียวเขมราฐไปเห็นนะครับ เห็นอยู่มองแล้ว ลวดเย็บ ปากซุ่มธิดาเลย เออ เราก็ฮักชีวิตเราคือกันฮักครอบครัวเราคือกันกับเฮาเลยล่ะ เพราะฉะนั้นให้เศร้า ขอเตือนนะพี่น้อง ว่าจะเป็นไผก็แล้วแต่ละเป็นดาลงดาราเป็น มีชื่อเสียงก็แล้วแต่ หรือว่าคนป่วยที่อยู่ในโรงพยาบาลนี่ที่เขาไล่ออกมาว่าอย่างไร <laughs> ถอนวัดอ่ะโอ้โหที่ตรวจสารเราอยู่ อันนั้นเราเจ็บใจเราก็ บางเรื่องก็สมควรด่าก็จะด่าไปแต่จะด่ามั่วนะครับเด้อ พ่อใหญ่ประยุทธ์นี่จะไปด่าเราบ่ได้มั่วเด้ ลามั่วด่ามั่วเราเครียดเด้ แต่ตอนนี้เราบ่เครียดเสยเตเว้ยอยู่มึนคักครับพ่อใหญ่นี่ <laughs> เมื่อนี้เราสิออกก็บ่ฮู้ มันน่าสิลาออกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่ผมขอบอกไว้ครับ บ่ได้ซ้ำเติมไผครับ ขอแสดงความคิดเห็นนะครับเด้อเขียวเขมราฐ ขอ อ่าบอกพี่บอกน้องแค่นี้แล้วผมก็มีความ อดทนบ่ค่อยหลายคือพ่อใหญ่ประยุทธ์ดอก พ่อใหญ่ประยุทธ์จันทร์โอชาเราอดทนแห้งครับ ไผด่าก็เสยอยู่ มึนแห้ง <laughs> สวัสดีนะครับเด้อเขียวเขมราฐครับมีหยังก็แล้วก็แชร์กันบ่ บ่ถือหูถือตากับบ่ต้องกดก็ได้ครับผมก็บอกไว้ตามภาษาผมเนาะ ผมเป็นคนไทยคนหนึ่งที่รักชาตินะครับ บ่อยากเห็นชาติบ้านเมืองเฮา มีแต่คนตาย มันบ่มีหม่องสิไปถิ่มแต่มันตายหลายอ่ะ ไผสิบ่ย้านตายเนาะพี่น้องเนาะอ่ะ แค่นี้นะครับสวัสดีครับ